สวัสดีครับ วันนี้อาหารไทยบ้านครูนะ จะมาทำเมนูไก่ผัดขิงนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆติดตามดูนะครับ วัตถุดิบในการทำมีอะไรบ้างและขั้นตอนการทำครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้กระทะของเรามันจะ ติดได้นะครับ เมื่อกระทะร้อนได้ที่เราก็ใส่ กระเทียมกับหัวหอมลงไปก่อนนะครับ หอมแดง กระเทียมโทนนะครับ หั่น ไม่ต้องเป็นฝอยก็ได้นะครับ ไม่ต้องให้มันสุกมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้นั่นเอง หลังจากนั้นก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยนะครับ ใส่แล้วรีบคน เพราะว่า ให้เนื้อไก่มันพอสุก แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ขิงตามไปนะครับ เมื่อเนื้อไก่เริ่มสุกเป็นบางส่วนแล้ว เราก็จะใส่ขิงหั่นฝอยลงไปนะครับ ผมชอบกินขิงครับ ใส่ไปเยอะๆเลย ไม่จำเป็นต้องช่วงโควิดนะครับ ก่อนโควิดผมก็รับประทานมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ใส่เยอะๆเลยนะครับ ผัดให้ขิงพอสุก เดี๋ยวเราค่อยปรุงรสกันนะครับ เราจะปรุงรสโดยการใส่น้ำมันหอยนิดน้อยนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนนะครับ อาจจะเป็นผงนางฟ้ารสดีสักนิดนึงนะครับ สุดท้ายก็ใส่น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากผมชอบทานน้ำเยอะๆนะครับ ผมก็เลยใส่น้ำเข้าไปครึ่งเหยือกนะครับ ครึ่งเหยือก เพื่อนๆอาจจะไม่ไม่ใส่นะครับ แต่ว่า ผมเคยชินกับการใส่น้ำเยอะๆนะครับ ชอบเวลาขยำข้าวมันต้องซด มีการซดน้ำ แถวบ้านเรียกว่าซดนะครับ นี้เราก็จะรอให้มันเดือดแล้วก็ชิมดูอีกทีนึงครับ เมื่อมันเดือดได้ที่นะครับ เดือดได้ที่เห็นไหมครับเพื่อนๆ เดือดเต็มที่แล้ว ปรุงรสเรียบร้อย ชิมดูแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าถูกปากเพื่อนๆไหม เดี๋ยวผมจะตักใส่ชามนะครับ แล้วก็เสิร์ฟเพื่อนๆนะครับ มาแล้วครับเพื่อนๆ เราก็ได้ไก่ผัดขิงแล้วนะครับ อร่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอลาแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในเมนูหน้านะครับ ว่าครูณจะทำอาหารอะไรให้เพื่อนๆชิมดูนะครับ สวัสดีครับ